สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับตาล Hattha Channel นะคะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ตาลสิพาเฮ็ดตำบักหุ่งกินค่ะ กินส้มตำ อันดับแรกใส่พริกไปนะคะ อันดับต่อไปตาลก็จะใส่ผงชูรสนะคะ ใส่หลายแหน่เด้อพี่น้อง <laughs> กะปินิดนึงจ้ะ ต่อไปก็น้ำปลาสักนิดนึง นิดเดียวพี่น้อง น้ำปลาร้าขวดแบบขวดค่ะพี่น้อง ก็แซ่บอยู่จ้ะ ปลาร้า ปลาร้าตอนพี่น้อง จักสองตัวเพื่อได้ฉีก ตวงดีดีพี่น้อง สุดยอดความตวง สิใส่อีปูแหน่จักหน่อยเนาะ เสร็จแล้วก็มะเขือเทศค่ะพี่น้อง ก็สิใส่จักลูกเดียวก็พอพี่น้อง บีบลงจักหน่อย นัวเลยพี่น้อง อันดับสุดท้ายใส่เส้นมะละกอ นี่จ้ะ นัวเลย โอเคพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันอยู่ที่โต๊ะเลยเนาะค่ะเนาะ พร้อมรับประทานแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับตาล Hattha Channel นะคะสำหรับ อี พี นี้ก็คือ อี พี ที่แปดสิบห้าค่ะพี่น้องแม่นบ่ <laughs> น่าสิถึงแล้วล่ะพี่น้องท่องมาอยู่มาพี่น้องมื้อนี้ตาลสิพากินนั่นแนวแก้ส่วงแนวแซ่บๆจ้ะเมนูหลักประจำมันอิสานบ้านเฮาประจำประเทศไทยก็ว่าได้เนาะกินทุกภาคนั่นก็คือปลาร้า <laughs> ส้มตำปูปลาร้าจ้ะพี่น้องนี่ค่ะ ปูปลาร้าของแท้พี่น้องมีทั้งตอนปูตอนปลาร้าค่ะตามที่ตาลได้ตำให้เบิ่งเนาะแล้วก็มีแนวแกมเส้นขนมจีนเปล่าพี่น้องผักบ่มีเลยพี่น้องมื้อนี้ฉุกละหุกฉุกเฉินฝนมันตกจ้ะบัดนั้นตลาดเพิ่นก็เลยวายไปหมดตาลก็เลยบ่มีแนวซื้อก็เลยได้อันส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะพอแก้อยากไปเน้นตำบักหุ่งก็เพราะว่า <laughs> อยากกินแซ่บๆฝนตกหนักแฮงพี่น้องพายุเข้าประเทศไทยมั้งเห็นโพสต์ใน เฟซบุ๊ก น่าสิตกหลายจังหวัดอยู่ค่ะอีสานบ้านเฮาก็ตกกรุงเทพก็ตกตกหนักเลยค่ะมาพี่น้องประเดิมคำแรกชิมน้ำมันก่อนอืมแซ่บตำเองแซ่บเองบักหุ่งกรอบดีดีจ้ะซื้อมาใหม่ๆผักก็มีแต่บักถั่วพี่น้องบักถั่วฝักยาวเอามาไว้ยำแก้แก้อันนี้เนาะแก้เค็มแก้เผ็ด ที่แรกว่าสิตำใส่กัน มันก็ ตำมามันก็บ่เป็นตากินพี่น้อง ตำบ่ค่อยมักปานใด ตำบักถั่วใส่บักหุ่ง อยู่ร้านค้าเพิ่นมักตำใส่เนาะ แบบคือจั่งเพิ่มสีสันจั่งซี้จ้ะ หือ ว่าสิเอาไปลวกลืม <laughs> บ่ทันแล้ว ดิบดิบก็แซ่บคือกัน ตอนปลาร้าพี่น้อง ปลาร้าปลากระดี ตำปลาร้าปูปลาร้าของแท้ มีตอนมาให้พร้อม อื้อหือ นัวตวง ขาดข้าวเหนียว แซ่บจ้ะ จันซื้อเอาพี่น้อง ปลาร้า เพิ่นขายเป็นถุง ปลาร้าสดบ่เขาเอิ้น สิมีน้ำมีตอน ใส่ตำบักหุ่งก็แซ่บเดะพี่น้อง มันหอมดี มันเหม็นแบบตวงๆอะ คือตำบักหุ่งบ้านเราจ้ะ อืม กะปูก็มา <laughs> แต่กะปูนี่เค็ม บ่ลมมาเค็มเลยจ้ะ จิกปลาร้าอีกก่อนพี่น้อง อื้อหือ ตอนใหญ่คัก เอาไว้กินตำเมี่ยงสิเนาะพี่น้องเนาะ เมี่ยงหัวขิงไค เมี่ยงอั่นหำบักมี่จั่งซี้ แล้วก็มีตอนปลาแดกคุ้ยไว้ สุดยอดเลย ขอบคุณอั่นบ่าวเล่ ขอบคุณอั่นพ่อบ้านกินแซ่บนะคะ ที่คอยอั่นให้กำลังใจที่คอมเมนต์ให้ตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็มีอันยายเมชิตาจ้ะ ชื่อช่องเพิ่นชื่อว่าเมชิตาจ้ะ เพิ่นก็เฮ็ดช่องกินคือกันค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆนะคะ ให้กำลังใจตาลทุกคลิปเลย ขออนุญาตยกนะคะ ใส่ผงชูรสหลายกินไปคอแห้งไปพี่น้อง <laughs> แต่ถ้าใส่หน่อยก็บ่แซ่บอีกละ แต่บักหุ่งมันต้องนัวนัวผงชูรสเนาะ นัวนัวผงชูรสแล้วก็หอมปลาแดก มันยังครบเครื่อง ได้หอยแมลงภู่มาจักหน่อยนี่แซ่บเลย เดี๋ยวมื้ออื่นไปเบิ่งหอยแมลงภู่ดีกว่าพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งแล้วแซ่บดี หอยแมลงภู่ตั้งกล้องเองหัวหายบ่เนาะ <laughs> กะเอาได้ดิพี่น้องปลาแดกใส่มาสองตอนพี่น้อง เอามาฉีกโดยเฉพาะเลย กินไลโคปีนกันพี่น้อง เสริมสร้างวิตามินซีกับคอลลาเจนให้หน้าก่อน เพื่อมันอ่องตองคือเขา ในบักหุ่ง ยำถึกในบักหุ่งนี่หวาย <laughs> ขมปี๋ พระเอกของเรา ตอนปลาแดก มาฉีกตอนปลาแดกกับน้องบ่เด้ บ่แม่นคุณพร้อมจะกัดก้อนเกลือไหม ยังตาลต้องมาคุณพร้อมจะฉีกตอนปลาแดกไหม อีปูบ่ได้ฉีกเด้อพี่น้องกระปู เค็ม มันเหลือในกระปุกก็เลยเอามาใส่อั่น มาใส่ให้มันหมด <laughs> เพื่อความสวยงามพร้อมจ้ะ หรือต้องเอาไปล้างก่อนตำบ่ ตาลก็บ่ บ่รู้คือกันนะ ตาลก็เอาออกจากกระปุกใส่เลยจ้ะ วันนี้วันที่ มื้อที่ตาลอัดนี่วันอังคารที่หกเมษาจ้ะพี่น้อง ผู้ป่วยโควิดเพิ่มขึ้นเป็นสองร้อยห้าสิบเลย ขึ้นหลายมาก คนในเขตพื้นที่กรุงเทพก็ลุ้นหนาวหนาวร้อนร้อน ทั้งลุ้นย้านอั่นโควิดใกล้เจ้าของ ทั้งลุ้นย้านอั่นที่ทำงานนั่นต้องหยุดพักจั่งซี้แหมจ้ะ หยุดปิด <laughs> ระแวงหลายอย่าง แต่ว่าย้านบ่ได้เฮ็ดงานมากกว่า โควิดก็ย้านอยู่จ้ะ ตาลตรวจสามรอบแล้วพี่น้องโควิด <laughs> ที่ทำงานนั่นเขาบังคับให้ตรวจ เพื่อความปลอดภัยของพนักงานแล้วก็ต่อสังคมพร้อมเขาว่า หาแต่เงินตรวจโควิด <laughs> ก็บ่พบเชื้อบ่เป็นพี่น้องทั้งสามรอบจ้ะ คือสิเป็นเลือดจางพี่น้อง <laughs> เจาะดู๋หลาย เจาะจนเซาย้านเข็มล่ะ <laughs> ตรวจทีแรกย้านอยู่ พอรอบล่าสุดบ่ย้านละ <laughs> บอกหมอเอาไปเยอะๆก็ได้ มันจะได้ชัวร์ เซาย้านเนาะ ทีแรกย้านอยู่ แต่ในกรุงเทพเห็นบอกว่าติดแถวอั่นเขตวัฒนา เขตแถวทองหล่อหยังจั่งซี้พี่น้อง เป็นผับ ตาลก็บ่ได้เที่ยวโดนแล้วผับ บ่มีแรงเที่ยวพี่น้อง ยืนบ่ไหวแล้ว <laughs> เมื่อย ตอนอายุยี่สิบต้นต้นจั่งซี้ไปทุกมื้อจ้ะ บ่มีเงินกินข้าวก็ช่าง แต่ว่ามีเงินไปอั่นเที่ยวผับเนาะ ไปกินเหล้าเพิ่นแบบวัยรุ่นเนาะ เพิ่นหลงระเริงเพิ่นตื่นเพิ่นบ่เคยเที่ยว ม่วนว่าซั้นไปทุกมื้อ ทุกมื้อนี้โอ๊ย แต่นั่งกินซื่อซื่อก็ยังบ่ไหวพี่น้อง <laughs> ยังรู้สึกว่าเมื่อยอยากนอน บ่กินจ้า บ่ค่อยกินเลยพี่น้องตาล ถ้ากินตาลสิกินเป็นพวกสไปร์จั่งซี้จ้ะ พวกค็อกเทลหวานหวานจั่งซี้พี่น้อง บ่คือตอนวัยรุ่น วัยรุ่นนี่กินได้เก่งอยู่ ตาลบ่มักแบบ พอกินแล้วตื่นตอนเช้ามันแห้งมันปวดหัวพี่น้อง ถ้าตอนเป็นวัยรุ่นอายุยี่สิบต้นต้นบ่บ่แห้งเลยพี่น้อง ตื่นขึ้นไปเรียนได้เสย เลิกเรียนแล้วมาแต่งตัวเที่ยวต่อ <laughs> พอได้ยินคลิปนี้เพิ่นคือสิน้ำตาไหลเนาะ แต่ทุกมื้อเนี่ย จ้างไปตันก็บ่ไปพี่น้องผับ ตันยืนแล้วตันสิเป็นลม <laughs> เลือดลมบ่ดีแล้ว กินตื่นมาก็ปวดหัวอีกบัดนี้คือจั่งไข้เนี่ย โอ๊ย ทรมาน ฝากน้องๆเนาะ ต่ำกว่าสิบแปดอย่าเพิ่งเที่ยวอย่าเพิ่งกินเด้อ ให้บรรลุนิติภาวะก่อน เนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยเนาะเด็กน้อยเนาะ เผื่อมีเด็กน้อยมีน้องๆเบิ่ง อายุต่ำกว่าสิบแปดร่างกายกำลังสิแบบ พัฒนาเจริญเติบโตความสูงกำลังเพิ่ม น้องๆบ่ต้องไปกินเหล้ามันสิยับยั้งการพัฒนาของร่างกายเรา รอให้เราจบมหก สิบแปดก่อนกินเลยบัดนี้ กินได้สองสามปีส่ำนั้นล่ะเบื่อ <laughs> คือไอ้นี่ คือจั่งเราอายุสิบแปดแล้วจบมหกจั่งซี้ เราก็เป็นอิสระแม่นบ่ พ่อแม่ก็ให้อิสระบ่ตามบ่หยังแล้ว ให้ดูแลเจ้าของได้แล้ว กินเหล้ากินหยังเราก็แบบสามารถรับผิดชอบเจ้าของได้ ก็ม่วนอยู่จ้ะที่แรก ผ่านไปสองสามปีส่ำนั้นล่ะเบื่อ บัดแฮ่งมาฮอดทุกมื้อนี้อายุสามสิบกว่าแล้วจ้ะ สิย่างสามสิบสองอีกบ่กี่มื้อ เสียดายเงินบัดนี้ <laughs> แบบเก็บเงินไว้กินข้าวดีกว่า <laughs> ซื้อเหล้านี่เสียดาย ความคิดมันก็สิเปลี่ยนไปตามระยะเนาะพี่น้องเนาะ ตอนอยู่อายุตอนอายุยี่สิบอายุวัยรุ่นก็บ่ได้คิดเก็บเงินเก็บทองดอก คิดว่ามันยังบ่ฮอดเวลา แบบใช้ชีวิตวัยรุ่นให้มันคุ้มนะคะ พอตอนนี้โอ๊ย เอาไปกินเหล้าเสียดายเงินเด้ <laughs> คำนี้มีตอนปลาร้าด้วยจ้ะ แต่วัยรุ่นสมัยนี้ก็คงสิเซ็งดอก ปิดดู๋โพดผับ <laughs> ปิดญ้อนโควิดก็คือสิแบบเซ็งแบบโอ๊ะ กูเล่นเฟซบุ๊ก อยู่บ้านดีกว่าบ่ไปเที่ยวแล้ว <laughs> ก็ดีไปอีกอย่างเนาะ อิ่มแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว คาบต่อไปตันบ่แน่ใจว่าตันสิกินข้าวหรือว่าตันสิกินก๋วยเตี๋ยว ถ้าตันกินก๋วยเตี๋ยวตันอยากกินแบบจิ้มพริกสดจิ้มกะปิจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวตันสิอัดคลิป แต่ว่าถ้ากินเป็นข้าวธรรมดาตันบ่อัดจ้ะ เพราะว่ามันเป็นกินข้าวแบบนำแกงนำหยังจั่งซี้จ้ะ ธรรมดาจ้ะ จ้ะ เอาล่ะพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า อี พี หน้าเนาะ อาจจะเป็นมื้อใหม่ บ่เป็นมื้อ บ่แม่นมื้อนี้แล้วที่ตาลอัดจ้ะ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดที่เพิ่งเข้ามาเห็นตาลเป็นคลิปแรกค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ผ่านมานะคะ บ่ว่าจะเป็นบ่าวเล่ อ่า บ่าวนาพาแซ่บ อันพ่อบ้านพาแซ่บจ้ะ แล้วก็ แม่เม เมชิตาจ้ะ แล้วก็ทุกคนพร้อมที่ตาลนั้น จำชื่อผิดสลับจั่งใดตาลก็ขอโทษนะคะ ค่ะ พ้อกัน อี พี หน้าจ้า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ